อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ดีแมก อีซู ดีแมก Highlander เครื่อง สองพันห้า รหัสเครื่อง สี่ เจ เค นี้ ลูกค้าบอก มีอาการคือตอนเช้าสตาร์ทง่าย สตาร์ทติดง่ายพอร้อนแล้วสตาร์ทยาก บางทีก็ มีเสียง เขกๆนิดนึง นี่เรา กำลังวอร์มเครื่องแล้ววิ่งมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก็เลยมาอัปเดตอาการให้ฟัง ว่าทำไมร้อนร้อนแล้วถึงสตาร์ทยาก แต่พอเครื่องเย็นๆแล้วแต่สตาร์ทง่าย ตอนนี้ได้ทำการ แก้ไขล้างเครื่องทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ผลงานออกมาเป็นที่พอใจ ใช้น้ำมันเครื่องก็เหลือน้อย นะมีอยู่แต่ก็ยังน้อยแต่นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนมันเครื่องนะต้องเปลี่ยนมันเครื่องก่อน มันเครื่องถึงอายุที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว ก็เล่าสู่กันฟังว่าให้เป็น เกร็ดความรู้สำหรับช่างใหม่มือใหม่ นะครับ ตอนแรกนะให้เรา เช็คดูวาล์วดูก่อนนะวาล์วทั้งหมด ที่ได้ลงคลิปไว้ให้ดูแล้ววิธีการวิธีการตั้งวาล์ว นะสำหรับรุ่นนี้ อีซู เครื่อง สี่ เจ เค นี่นะครับ มันค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึง เนี่ยระยะห่างของวาล์วที่เราเคยบอกกันไว้คราวที่แล้วนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร หรือหก feeler นะตั้งให้มันชิดนิดนึงละเอียดนิดนึง นะครับ ก่อนอื่นจะเพิ่งทำอะไรนะตั้งวาล์วดูก่อน คันนี้ก็เซตวาล์วดูก่อน เซตวาล์วดูก็ ดีขึ้นแต่ไม่จบ นะ ก็เลย เอาหัวฉีดออกมาเช็ค นะครับ เอาหัวฉีดออกมาเช็คดู ปรากฏว่าสเปรย์เนี่ยมันเป็นสเปรย์ออกทุกรูอยู่แต่ว่ามัน แต่ละรูมันไม่เท่ากัน ต้องสังเกตดีๆเวลาเรากด เรากดไอ้ตรง ตอนเรา test หัวฉีดนะครับ ใครที่มีเครื่อง test test หัวฉีดดู สเปรย์มันจะ มันจะไม่ มันจะรูไม่เท่ากัน นะ บางบางรูมันจะออกเส้นนี้มันจะแตก บางรูมันจะออกไม่ไม่แตกนะ ไม่เป็นฝอย มันทำให้ น้ำมันเนี่ยมัน มันลงเยอะนะ พอมันลงเยอะแล้วมันความร้อนค่าความร้อนไม่ได้นะครับ น้ำมันเนี่ยมันต้องเป็นฝอยฟุตฟุตฟุตนะอะไรประมาณนี้นะ ละเอียดที่สุด นะครับ ถ้าฉีดเป็นฝอยเป็น เป็นหยดเมื่อไหร่เนี่ย เครื่องนี้จะมีปัญหาไม่ติดทันที นะครับ ก็เลยเราก็เลยทำการเช็คหัวฉีดดู ปรากฏว่าหัวฉีดนี่สี่หัวปลายหัวฉีดสี่หัวเนี่ย มันมีแบบ ฝอยไม่เนียนนะ มันมีสมมติมีห้ารูอย่างเงี้ยก็ออก อ่า ออก เป็นฝอยแค่สองรูอีกสามรูนี่มันจะ เม็ดมันจะเยอะนะครับ เราก็เลยทำการเปลี่ยนปลายหัวฉีดสี่หัว ปรากฏว่า ดีขึ้นมาก แล้วก็ทำการเซตวาล์วใหม่เนี่ย ใครที่แก้ไขปัญหาแล้วไม่จบ ใน ดีแมก รุ่นนี้นะครับ ที่ว่า เครื่องเย็นและสตาร์ทง่าย แต่ว่าพอเครื่องร้อนแล้วมันสตาร์ทยาก นะคือตอนเครื่องเย็นๆเนี่ยนะ น้ำมันมันฉีดเยอะ นะครับ อากาศมันน้อยเนี่ย อันนั้นมันจำเป็นต้องการน้ำมันที่ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง อันนั้นติดมันติดได้ นะครับ เนื่องจากกระบอกสูบแหวนอะไรยังไม่ขยับตัว เราสตาร์ทตอนแรกง่าย พอ ขี่ไปสักพักหนึ่งแล้วมันร้อนเกิดความร้อนเกิดขึ้น นะครับ วิ่งได้ไม่ถึง สองนาทีดับเครื่องปั๊บสตาร์ทยากเลยนะพอมีความร้อนขึ้น อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาเล่าสู่กันฟังเป็นเกร็ดความรู้ เล็กน้อย ให้ช่างที่กำลังเจอปัญหาอยู่ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับ ยินดี ให้คำปรึกษา <coughs> นะครับ บางคนก็กำลังที่จะเรียนรู้การทำรถตัวเองด้วยตัวเอง ก็สอบถามกันเข้ามาก็ ดีใจนะครับที่มีคนคอยติดตามเราก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อู่ตะวันและทีมงานนะครับ ที่จะทำคลิปดีๆ ออกมาเป็นความรู้ให้กับช่างมือใหม่ แล้วก็ช่างที่เปิดอู่อยู่ ตอนนี้ก็เห็นหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามา ก็มีอะไรก็พูดคุยกันครับไม่เป็นไรนะฮะอะไรที่ผมรู้ผมก็จะ นะครับได้บอกได้กล่าวกันอันไหนที่ไม่รู้ ก็จะ หาข้อมูลต่อไปเรื่อยๆมันทำรถนี่ไม่มีจบหรอกครับมันปัญหามันมาเยอะแยะมาแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ส่วนคันนี้แก้จบแล้วนะครับแก้จบแล้ว ตอนนี้เครื่องกำลังเดินอยู่เดินนานแล้วล่ะ ก็ขี่ไม่ได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะนะฮะก็ยังไม่ได้ลงคลิปให้ดู เดี๋ยวเราจะดับเครื่องลองดูลองสตาร์ทลองดูนะครับ อ่า เมื่อลองสตาร์ทลองดูมันติดง่ายไหมทีนี้ โอเค เห็นไหมครับ มาเลยง่ายเลยทีนี้นะฮะ จบเลยนะครับ ดับเครื่องอีก สตาร์ทครับ แม่ไม่ลากยาวแล้วแต่ก่อนนี่จึ๊ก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 ไม่ติดนะครับ ไม่ติดอันนี้จบแล้วก็เลยเอามาฝากเพื่อนช่างดู ไว้เป็นเกร็ดความรู้ ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ